สวัสดีเกาหลี พี่มาแล้ว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมป้อมปราการฮวาซอง และเล่าประสบการณ์การติดตมครั้งแรก
ติดตมฮะ ดันแบบหนักกว่าคือเข้าห้องเย็น คือใจใจตอนนั้นอะแม่งแบบคิดว่ากูได้กลับแน่ๆ
และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางกันแล้วนะฮะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมป้อมปราการฮวาซอง และเล่าประสบการณ์การติดตมครั้งแรกด้วย
อุ้ยกรอบแล้ว
อืม
อร่อยไหม
ตกแบบ
เฮ้ยระหว่างนี้เราเราเราเรื่องตมให้ฟังก่อนติดตมฮะ ดันแบบหนักกว่าคือเข้าห้องเย็น คือใจใจตอนนั้นอะแม่งแบบคิดว่ากูได้กลับแน่ๆ ตอนนั้นอะที่คิดไว้ทำการบ้านมาก่อนหน้านั้นคือทำการบ้านกับนัดมาเยอะมาก
วิชาอะไร
วิชาผ่านผ่านตม
วิชาตม
<laughs>
โอ้ทำแบบจำชื่อจำจำกรุ๊ปจำอะไรต่อมีอะไรแบบเยอะเยอะมากอะที่แบบเออเขาพอจะถามได้
หนูกินคนเดียวนะแก้วคนเนี้ย
คือเล่าเล่าเนี่ยต้นคือไปถึงปุ๊บ เขาตรวจนู่นนี่นั่น เปิดแมสมาปั๊บปุ๊บทับถ่ายรูปเอานิ้วชี้สองนิ้วไปเฮียไม่ถามกูสักคำใจแม่งหวั่นแล้วอยู่ดี
อ๋อเขาบอกเลยเหรอ
เออมันอยู่ดีชะโงกปุ๊บเออซังเจนนิ่มเรียกน้าคนนั้นอะน้าที่ยืนอยู่ข้างหลังอะ
นายโยง
เออนายโยงอะเสร็จเสร็จปุ๊บไอ้เฮียเขาเอาพาสปอร์ตไปลากกูเข้าห้องเย็นหรือแบบวัดเอ้าไม่ไม่ถามกูหน่อย
อืม แต่จังหวะนั้นอะไม่ไม่รู้หรอกว่านั่นคือห้องเย็นใช่ไหม
<laughs> เออ เออไม่รู้คือจังหวะนั้นคือแบบ
แต่จะพากูไปไหน
เออจะพากูไปไหนวะหรือว่าแบบตรวจอะไรบางอย่าง
ของหนูว่าพยายามไม่ให้โอกาสแล้ว
เรียนต่อจ้ะ
อืมอะไรมาต่อ
นะ
เขาต่อกันเลยช่องเดียวกันใช่ไหม
ช่องเดียวกันผู้หญิงคนเดียวกันเลย
อืม
พี่ท็อปไปเสร็จปุ๊บคนนั้นโบกก็ไปต่อเหมือนจะให้ผ่านนั่งคุยถามคำถามแต่พอเริ่มถามก็รู้สึกแปลกๆแล้วแต่พอมันถามคำถามที่แบบ ตอบเป็นภาษาไทยก็ไม่ได้เช่นทำไมถึงนอนที่นี่สามวันแล้วไปเที่ยวที่ไกลๆอ่ะเป็นจะตอบยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม
นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร
ขนาดภาษาไทยอ่ะถ้าคนไทยถามอ่ะเออว่ะทำไมวะ
<laughs>
ก็ยืนงงไม่รู้จะแบบไม่รู้จะตอบอะไรอ่าเรียบร้อยตามไปติดๆเลย
คือต้องอธิบายก่อนว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายหมดแล้ว พัง คืออธิบายก่อนว่าเราอะทริปนี้เรามากับทัวร์เราเรามากับทัวร์แล้วเราไม่ได้จัดโปรแกรมหรือว่าทำอะไรเลยทำอะไรเองเลยอะใช่ไหม
มีแต่ลง เค อี ที เอ อ่ะเราทำกันเอง
อ่า ใช่ก็คือเราแล้วมันมีถามด้วยนะว่าแล้วไหนตั๋ว
มีไหม
พอแล้ว
กลับเอ้ากูกูไม่มี
ใช่
จะอธิบายไงไม่รู้กูก็เลยเอาแบบอ่ะเอานี้ใบใบนี้
ไม่
ปกติตั๋วกลับเขาจะให้เลยเหรอบางที่อ่ะ
ไปให้เขา เออ
ก็คือเราต้องมีแผนว่าเราจะกลับอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
ก็ชี้ให้ดูแล้วไง
อืมแล้วบางอย่างแบบต่อต่อต่อให้เป็นคนไทยอย่างเคสของเนมอะก็ไม่มีทางเลือกไม่ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงอะเรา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 ไม่ได้บอกว่าไอ้เหี้ยเรา
เอาไปเลย
แล้วเขาเดี๋ยวกันนะเขาเขาได้ถามเนมไหมว่าเนมเป็นนักเรียนไหมหรือว่าอะไรเงี้ย
เราเซตมานะ
ไม่ไม่ถามถามว่ามามามากี่วันใช่ไหมเสียงสั่นด้วย
อืม
จะร้องไห้
<laughs> น้ำหก มาไปมาแล้วก็ไปไหนพอพอพอถามว่าไปเที่ยวไหนบ้างเนี่ยเข้าล็อกเลย
อืม เอา
ปัญหาเกิด
อืม
มันก็ถามต่อว่า แล้วนอนนอนที่นอนที่ไหนใช่ไหมมันนี่มันมันรู้อยู่แล้วว่านอนที่นั่นแต่มันก็ถามว่าทำไมนอนอินชอนสามวันเลย
มานอน อืม
มันบอกไม่ได้เที่ยวรอบอินชอนหรอกแต่ก็บอกเริ่มตันแล้วเออวายชื่ออินชอนมีแต่วะ
อืม
อ๋อก็คือไม่รู้ด้วย
เริ่มเริ่มแบบเออเออ
ไม่เคยเที่ยวแถวนี้เลย
ก็บอกว่าไปเมียงดงก็บอกว่าไกด์อะเป็นคน
แผนเที่ยวเออ
book ไว้ให้
อืม
เป็นคน book book เที่ยวไม่สนใจกูเลยเรียกน้าว่าน้านายง <laughs> เรียกนายงมารับ กูเดินตามติด
เรียกนายโยงมารับตัวไป
เดินตามตูดไปแบบติดติดเลย <laughs> โอ้ยประตูยังปิดไม่สนิทเลย
ตามจุดพี่ท็อป
เออมันมีคำถามหนึ่งคำถามเขาถามว่าไกด์อยู่ไหนใช่ไหม
เลย
อ๋อเหรอเขาถามถึงไกด์ด้วยเหรอ
เออแต่กูไปจับ keyword ได้ว่า where จัดเลย
ก็แวร์ก็อยู่ไหนไง
เมียงดง <laughs> เมียงดงโอ้ no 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 no
อ่ะเขาเห็นมันไม่เห็นหน้าพี่เลยนั่นน่ะ
เออเมียงจัดไปเลยแบบเมียงเมียงดงฮงแด
สมควรแล้วมึงอ่ะ
เออ no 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 เขาเขาค่อยพูดแบบพูดไทยผสมเข้าไปแบบไกด์ ไกด์อยู่อยู่ไหนแบบภาษาเขาอะอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพอจับจุดได้อ๋อ
อยู่ข้างนอก
เออภาษาภาษากายอย่างเดียวจังหวะนั้นอะเขาก็ดูดูทรงเขาก็ปวดหัวกูระดับหนึ่งเหมือนกันถ้าพูดจริงๆอะเขาแบบพอพอรู้ว่าเนมเนมมากับพี่อะมันพูดแบบจับจับท่าทางมันออกประมาณว่ากูไม่ไหวแล้วอะ
มึงช่วยพูดดิ
คุยคุยคุยกับคนของเนมเออคุยกับคนที่คุยกับเนมอยู่อะเอาเอา
เออมันรู้จักกันคุยทีเดียวเรื่องเดียวกันเลย
เออ แบบอื้อหือก็คิดซะว่าเป็นบทเรียนอันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราจะมาแชร์กันนะครับผมก็
รอดมาได้เพราะไอเนมด้วยแหละ
เออ
อา
รอดมาได้เพราะเนม
อายุยี่สิบเอ็ดก็โดนนะไม่ใช่เป็นนักเรียนแล้วรอดนะโดนหมดนะดูถึงน้ำ
เออ
เขาเขาบอกว่าอะไรทัวร์เขาบอกว่าตอนที่เราเตรียมตัวมากันใช่ไหม
หกด้วย
อืม
คือนัดอะนัดคิดว่านัดติดแน่เพราะนัดเรียนจบแต่นัดยังไม่มีงานแล้วเป็นผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะเออคิดว่ายังไงก็โดนเตรียมตัวมาโดนแน่นอนอยู่แล้วแต่เอ้าพอถึงเวลานัดเออผ่านไปเลยง่ายๆไม่ถามเลยสักคำ
อืม เออ เขาไม่เขา เรามาในวันที่เขาเขาเหมือนเหมือนกับประเทศเขาอ่ะเขาสืบมาว่าเขาต้องการหน่วยก้านแบบพี่กับเนมอ่ะ
อยู่ที่คน
เออ
ผู้ชายอ่ะ
อยากได้แรงงานผู้ชาย
เออ
ช่วงนี้เป็นพิเศษเขาก็เลยแบบเพ่งเล็งผู้ชายเป็นพิเศษทั้งนั้นที่เราเตรียมตัวมาว่าเขาเพ่งเล็งผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอยู่แล้ว
จังหวะเออ ใช่ใช่ใช่ที่ได้ยินมาก็เรายังสรุปไม่ได้ว่าเขาเพ่งเล็งเพศไหนมากที่สุดก็
แล้วแต่จังหวะเลยว่าช่วงนั้นๆน่ะเออ
ใช่แล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะเลยอันนี้ก็
ถ้าช่องไหนเห็นคนโดนอย่าไปต่อ
แล้วก็งงบาง
วิ่ง
อืม
คนอ่ะ
หนีออกไป
ใช่
บางคนก็มีคนคนโดนถามขนาดพี่คนนั้นอ่ะพี่ปิ๋วอ่ะเขาก็ยังโดนถามนะ
อืม
เออได้ยินเขาคุยอยู่แต่กับพี่นัทก็แม่แม่ก็ไม่ได้โดนถามพี่นัทก็ไม่ได้โดนถามอยู่ที่ตมคนนั้นด้วย
เอ้ยแต่ว่าหลัง หลัง ใช่ หลังจากพี่กับเนมอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าสแกนนิ้วอะสบาย
ไม่มีใครตามไปเลยไม่มีใครตามไปเลย
หนีหมด
โดนกันอยู่สองคนในห้องอ่ะแล้วก็คือมันจะมีผู้หญิงก่อนหน้าเนี้ยเขาสัมภาษณ์เสร็จแล้วแหละเขาเหมือนฉลุยอ่ะแต่ว่าเขาไม่ได้ออกจากห้องเรานะเขาไปเข้าไปห้องลึกกว่าเดิมน่าจะโดนอยู่เหมือนกันมั้งไอ้ไม่เห็นห้องซ้ายใช่ป่ะเนมก็เดินเข้าไปข้างในนั้นเลยเหมือนแบบหนักกว่าเดิมอ่ะ เออ
หนักกว่าเดิม
เออเหมือนหนักกว่าเดิมอีกอีกขั้นหนึ่งแล้วอ่ะ
กูคิดว่ามึงอะหนักกว่าเดิมเหมือนกัน
เออเออ
ตอนแรกอะเห็นพี่ทอมสแกนนิ้วแล้วก็เออจบแล้วสแกนนิ้วคิดว่าจบ
เออ
แต่สักพักเริ่มดูแปลกๆเริ่มเริ่มเริ่มเห็นแบบว่าเริ่มเห็น
ต่อแต่เนียมยืนรออยู่ข้างหลังใช่ไหมยืนรอต่อคิว
ยืนข้างหลังเริ่มเห็นตอมอมันเริ่มมีปฏิกิริยาแปลก เริ่มหาบุคคลที่สาม
พี่นัทก็รออยู่ข้างนอกแล้วเอ๊ะทำไมวะเห็นไอ้เนมว่าต่ออยู่ข้างหลังนะแต่ทำไมมันช้าจังพอมาเห็นเอ้าช้าก็ผิดผิดปกติอะ
อืม
ใคร
เนมแหละ
สักพักเนมเดินทางไป
เออแล้วก็เดินตามดูอ้าวเงาไอเนมเดินเข้ามาแล้วโดนกับพี่ท็อป
Welcome
เนี่ยแต่ว่าวันนี้มีน้อง direct ไอ จี หรือว่าคนที่รู้จัก direct ไอ จี เรื่องเรื่องนี้เยอะมากผ่านตมไหมอะไรเงี้ยนั่นครับติด
จริงนะครับ
ติดโรงเย็นครับโอ้ยโรงเย็นพ่อมึง
มาครั้ง
ติดห้องเย็นฮะติดห้องเย็น
มาครั้งแรกก็ติดเลย
โดนโอ้โหหลอมหลอมเลยอ่ะ
เคยมาก็ติดได้นะ
เออ
อืม
เคยมาก็ติดได้ถึงเรียนอยู่ก็ติดได้
อืมมัน
ประสบการณ์ตรง
เหมือนไม่มีข้อแม้แล้วตอนเนี้ย
เออไม่รู้ว่าอะไรแล้วอะ
เออ เหมือนเหมือนแบบหาหน่วยแบบวัดไม่ได้แล้วว่าอะไรยังไงแล้วตอนเนี้ย
มันอยู่ที่คน
และ และเอกสารครบด้วยนะ
พนักงานอะ ไม่ดูด้วยนะ ถามเอา
ไม่ดู
อืม
เขายื่นให้เขาหมด แล้วเขาก็ถามอยู่ไหน
อืม
เอ้าอยู่กับมึง ไอ้เหี้ย
เออ
อ๋อเอกสารอยู่กับมึง
มึงกึ้งไอ้
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
ก็เปิดดิ แม่งมีเปิดไอ้ห่าต้องชี้ให้ดู ถามคำถามเดียวกัน แต่อย่างน้อยกลับได้ก็มามากลุ่มเดียวกันแล้วก็ชี้ได้ว่าเป็นญาตินี่ก็ให้กลับแล้ว
อืม
อืม
เป็นผู้หญิงมั้งมันก็เลยง่ายขึ้น ถ้าเป็นผู้ชายมันน่าจะตึงปะ
ไม่รู้แล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะเลยเอาจริงไม่รู้ว่าเขา
ใช่ ใช่ใช่
วัดจากอะไรพี่นัทว่าคนที่ <coughs> ตรวจพี่นัทอะเขาเป็นเขาเหมือนเขารีบเขาจะไปไหนอะเข้าใจปะเพราะหลังจากพี่ตรวจพี่นัทเสร็จอะเหมือนเขาปิดตู้เลยเวลาเขาออกเดินออกมาข้างนอกมันก็ไปพักแล้วหรือ
อืม
เพราะถ้าเขาถ้าเขียนเขาเขียนนานๆอ่ะมึงเตรียมรู้เรื่องเลย
กลับบ้านแล้วอะไรเงี้ย เออ
อืมเออเออ
โดนแน่
ถ้าเขานานกับมึงอะแต่ก็ถือว่าก็ก็มันก็ถูกต้องก็ตรวจก็ไม่เป็นไรแต่ก็ยังไงก็ถือว่าผ่านออกมา
เออ อืม อืมอืมใช่ใช่
ได้เที่ยวแล้ว
พูดอังกฤษได้นิดนึงก็น่าจะรอดขึ้นมาหน่อยวะ
ระดับหนึ่งแต่ต้องฟังสำเนียงเขาให้ออกอะสำเนียงมันฟังยากมาก
เพราะในนั้นมีคนเกาหลีพูดไทยได้
พูดแต่เกาพูดพูดอังกฤษดีกว่า
เออพูดใช่ใช่พูดไทยพูดไทยฟังยากกว่าเดิม
อย่าพูดไทย ฟังยากกว่าเดิมอีก
ตัวกับ
เออ
ตัวกับ
ตัวกับ
มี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 แต่สำเนียงประมาณนี้แหละอ่ะนั่นแหละครับผมก็เป็นประสบการณ์นะก็เก็บเอาไว้เป็นวิทยาทานแล้วกัน
อืม
เออเอาไว้เป็นบทเรียนจากพวกเรานี่พวกเราก็มาแชร์กันให้ฟังนะครับผม
มาเกาหลีจริงนะเนี่ยเดี๋ยวหาว่าแบบว่าถ่ายอยู่
ใช่ อ่ะ
กินโชว์เลย
พระประแดง
เอ้ยถ่ายคลิปให้เพื่อนเพื่อนบอกเอาอยู่ชลบุรีก็ไม่บอกพ่อ
<laughs>
<laughs> นั่นแหละก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนเราจะทำอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทิ้งไว้ด้วยนะครับผม
คัดคัดเลยข้ามถนนไป
สวัสดีวันที่สองนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่
อันนี้อยู่ที่ไหนครับคุณนัสซี
ป้อมปราการฮวาซองหรือเปล่า
เล่าประวัติคร่าวๆหน่อย
เอ้ยไม่ถาม
search Google นะ เราถ่ายทำทั้งหมดสองช่องพร้อมกันนะครับ คือช่อง Maple อันที่แฮกโดนแฮกกับไม่โดนแฮก
เอ้ยตรงนี้ที่เขายิงธนูนี่
จบแล้ว
มีแผนที่มีแผนที่ เฮ้ย
ไม่อ่านดิซูวอนฮวาซองมันคล้ายๆวังที่เราในหนังซอมบี้นั้นชื่อชื่อเรื่องอะไรนะ
เราเราอยู่ตรงไหนวะ
ชื่อเรื่อง Squid Game
ว้าว
อ๋อ ได้ไหม
และนี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้า และเป็นโชคดีของพวกเราที่บรรยากาศตอนเช้านี้ไม่มีแดดเลยนะฮะ เพราะว่าเมฆค่อนข้างจะหนาเลยทีเดียว นี่ที่เห็นอยู่นี่คือเก้าโมงสิบโมงแล้วนะ และป้อมปราการคือสวยมากๆเลยนะฮะ
เดินเยอะเนอะ
เออเน้นเดินเน้นเดิน
เป็นเนินเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อนี่ไงที่เขาบอกส่วนสูง
จับด้วยเหมือนนักฟุตบอล เออพูดอะไรวะ
ไม่แบบล้างกล้อง
เฮ้ยขึ้นไปดูข้างบนได้ด้วย แต่เราพากันเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูข้างบนนะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนนะค่าเฉลี่ยของ ส่วนสูงของคนเกาหลีอ่ะ สูงไม่มากนะครับ สูงไม่มากแล้วนี่เทียบเทียบจากส่วนสูงของผมนะส่วนสูงจะสูงไม่มากดู ถ้าผมสูงร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยจะชนหัวอยู่แล้ว ไม่ใช่มุมกล้องด้วยอันนี้ eye eye line แบบ eye level ละ เราจะลองขึ้นไปดูข้างบนกันนะ นี่อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดเขาเล่ามาว่ารูตรงเนี้ยเขาจะไว้ ราดน้ำมันลงไปนะครับ ราดน้ำมันลงไปเพื่อที่จะ ให้เขาเรียกว่ายิงยิง ธนูลงไปให้คู่ต่อสู้เผาเผาคู่ต่อสู้จากด้านนอกได้เลยอะไรอย่างนี้ เจ๋งแจ๋ว อ่ะเราลงไปโอ้โหโคตรชัน เชือกหลุดเลยโอ้ยโอ้ย
นี่เขาจะมี
นี่อะไรเราคลิปเพิ่งมา
นี่ photo zone ก็คือเหมือนกับยืนตรงนี้จะได้ภาพแบบที่
ไม่เขาบอกว่าถ้าเราไม่อยากถ่ายตรงนี้ให้เราก้มมาถ่ายเอง
จัง
เราก็จะวางกล้องในตำแหน่งนี้ดู รัก คิงกอม คิงด้วยคิงไหม
ถ้าเกิดแบบความหมายฝั่งยุโรปนี่อย่างเฮี้ยเลยนะไอ้รูอย่างเงี้ยเคยเคยอันนี้รู้ใช่ไหมที่เขาไว้แบบให้เขาเรียกว่าอะไรคนในวังขี้ลงมา
นี่ก็คือคืออะไรครับ
ตู้กดน้ำที่ค่อนข้างที่จะเก่า
เออกูรู้ เกิดขึ้นในสมัย
เก่ากรึก น่าจะพร้อมๆกันกับปราสาท
เออปราสาทยังดูใหม่กว่า
พร้อมๆกันกับป้อม
โหดูถนนทางเดินเขา เฮีย เออเนี่ยอยากเห็นอยากเห็นต้นเนี่ยของจริงมานานละเห็นแต่ในซีรีส์นะ
พี่นัทกระโดดเข้าไปดิ
คือต้นอะไรวะต้นสนเหรอ
และ อี พี ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมเอเวอร์แลนด์สวนสนุกที่คนมาเกาหลีต้องมาให้ได้เลย ถ้าอยากดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน เนี่ยขึ้นให้แล้วกดหน่อยกดหน่อยนะ หรือจะดูคลิปอื่นๆอยู่ทางซ้ายนะครับผมกดได้เลย